ไปดูจังหวัดกาฬสินธุ์หน่อยนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่เขามีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องลงมาจากชัยภูมิจากขอนแก่น
ครับ
จะมาถึงที่กาฬสินธุ์อีกประมาณสัก 2-3 วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นทางผู้ว่าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ประชุมกันนะคะ ว่าจะเตรียมพร้อมในการรับมือเฝ้าระวังระดับน้ำในพื้นที่ยังไง แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กต่างๆนะคะ ว่าตอนนี้มีน้ำเท่าไหร่จะรับได้อีกเท่าไหร่นะคะ โดยสถานการณ์ น้ำในเขื่อนวังยางล่าสุดนะคะ มีระดับน้ำอยู่ที่ 140 นะคะ140 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ จากระดับกักเก็บปกติ 137 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง เมื่อเทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะคะ มีสถิติน้ำสูงสุดอยู่ที่ 141 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางยังต่ำกว่าปี 54 อยู่นะคะ และตอนนี้ยังสามารถรับน้ำได้อีก รวมทั้งยังสามารถบริหารจัดการจราจรน้ำได้อย่างเป็นระบบนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องปักธงแดงเอาไว้ค่ะ เพื่อเป็นการประกาศเตือนในสถานการณ์ที่วิกฤตให้ชาวบ้านได้เตรียมพร้อมนะคะ ขณะที่สถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ล่าสุดมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเพิ่มขึ้นอีก 24.99 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ส่งผลให้ปัจจุบันเขื่อนลำปาวมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 1,563 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 78.99% จากความจุกักเก็บ 1,980 ล้านลูกบาศก์เมตร เท่ากับว่ายังคงมีพื้นที่รับน้ำได้อีกนะคะ 400 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง 17 แห่งค่ะ ล่าสุดก็พบว่ามี 6 แห่งที่ปริมาณน้ำมากกว่าความจุแล้วนะคะ มีอ่างเก็บน้ำห้วยโพ อ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบ อ่างเก็บน้ำห้วยจาน อ่างเก็บน้ำหนองยะปล่อง อ่างเก็บน้ำหนองหมาจอก แล้วก็อ่างเก็บน้ำหนองบ้านสา ตอนนี้ระดับน้ำยังสามารถบริหารจัดการ แล้วก็สามารถจะพร่องลงสู่แม่น้ำธรรมชาติได้ ยังคงมีความมั่นคงแข็งแรงค่ะ แล้วก็ไม่ได้กระทบกับพื้นที่ทางการเกษตรรวมถึงบ้านเรือนประชาชนค่ะ
ครับ